รถเราเป็นรอยหมดเลยอ่ะ
อันนี้เปลือกรถเขาใช่ไหม
ใช่รถมัน
มีกล้องวงจรอยู่
แล้วหนูไม่รู้ว่ามันหนีไปทางไหนอ่ะ หนูกลัวมันย้อนขึ้นทางนี้ไง
ตกใจหรือเปล่า
ตกใจ
ไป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 
นี่หนูขาสั่นอ่ะ อุ้ยดูดิมันชนรถเราอ่ะ
คือรถมัน
มันต้องเมาแน่เลยอ่ะแล้วมันเกี่ยวยังไงมันถึงล้มไปนู่นอ่ะ
ลงแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยรองเท้ามันก็อยู่
มันเมาหรือเปล่า
หนูไม่รู้ไม่งั้นอะไรมันจะหลุดได้ยังไงอ่ะ
เพราะว่ามันจะหลุดได้ไงชนแรงอยู่นะ
ใช่ เนี่ยแล้วมันหนีไปแล้วอ่ะ
มันล่ามากันได้แล้วมั้งน่ะ เปล่ารถมาเฉียว
อุ้ย แล้วหนูจะเอาคันไหนตามอ่ะ หนูกลัวมันออกไปทางนู้นไง
ไม่ใช่มันตามได้มาแล้วป่ะ
เนี่ยรถเรามาแล้วเนี่ยมันมาแล้วนี่ไง นั่นไงแฟนหนูประกบแล้วนี้
มาโมนิเข้ามาโมนิเข้ามาก่อน
นี่ไงไม่น้องถ่ายให้อยู่นี่น้องถ่ายให้อยู่ นี่ พี่รถหนูล้มได้ยังไงนัดรถล้ม
เฮ้ย
นัดจอด
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
รถหนูล้มเลย
อย่า อย่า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 เขาไม่ได้ตั้งใจพี่ โอ้ยอย่า
นี่เรียกตำรวจมาให้หนูหน่อยนี่เรียกตำรวจมาให้หนูหน่อย
โอ้ยคุยกันดีๆ
พี่ชนพี่ทำไมอ่ะหนูรู้ว่าพี่ขอโทษนะแต่รถมันไม่กี่คัน